โอเคนะครับ สวัสดีครับ ตามสัญญามาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ดูเรื่องของเอ่อ pointer ทั้ง สาม ตัวก็จะมีเอ่อ Garrett Pointer นะครับผมเอ่อ All Terrain ตัวนี้ตัวใหม่ แต่ก็ไม่ได้ใหม่ล่าสุด แล้วก็ Xpointer ของ Deteknix นะครับ อันนี้เจ้าแห่งการดำน้ำตัวนี้ดำน้ำได้ร้อยเมตร แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือเอ่อ GP สอง รุ่นใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้เราเริ่มที่ไอตัวแครอทก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง sensitivity ทุกตัวผมปรับไว้ที่สูงสุดนะครับ เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเช็คให้ ฟังเสียงนะครับ บีบสามครั้งนะครับ สูงสุดแล้วนะ โอเค เอาละ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันที่เป้าหมายตัวแรกนะครับ เป้าหมายตัวแรกก็คือเหรียญสองบาท ที่เป็นทองเหลืองนะครับผมไปลองมาดูว่าระยะจะเป็นยังไงเท่าไหร่ ก็ ประมาณเจ็ดเซนนะครับ ตัวต่อไปก็คือเหรียญสิบบาทนะครับเนี่ยเลอะเทอะหน่อยเพิ่งขุดมา เหรียญสิบบาทก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซน แล้วก็เม็ดในประหลอดกอนะครับ เม็ดในไปไหนแล้ว เม็ดในประหลอดกอลูกเล็กนะครับ ก็ประมาณ สามเซนแล้วก็ เม็ดในประหลอดกอลูกใหญ่นะครับ ประมาณสี่เซนครึ่ง เดี๋ยวลองมาดูตัวเอ่อ ปิดตัวนี้ก่อนมาดูตัว Xpointer นะครับผมตัวนี้ อ่ะเปิด อ่า ได้ยินอะไรไหมครับอันนี้ผมผมเปิด Garrett ไว้แต่เดี๋ยวผมปิดก่อน โอเคอ่าเปิดเครื่องใหม่จูนใหม่ อ่านะครับตัวนี้เทคโนโลยีเขาเป็นเครื่อง pulse induction นะครับไม่เหมือนกับความถี่ต่ำทั่วไปข้อดีของมันคือกันน้ำได้ลึกมากอันนี้เดี๋ยวเรามาเซตดูก่อนนะครับว่า อ่าหนึ่งบีบสองบีบสามบีบ โอเคเนี่ยสูงสุดแล้วนะครับ ความไวในภาครับสูงสุดแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันเริ่มจากเหรียญสองบาท ทองเหลืองตัวนี้ ประมาณ หกจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็เหรียญสิบบาท ประมาณเจ็ดเซนนะฮะตีกลมๆแล้วก็เม็ด เม็ด เม็ดในปลอดกอลูกเล็กนะครับ ประมาณสามเซนครึ่ง แล้วก็เม็ดในลูกใหญ่ อืมประมาณห้าเซนเลย อ่าเดี๋ยวตัวนี้ปิดก่อน เดี๋ยวต้องมาดูไอ้ตัว จี พี Pointer กันนะครับ เปลี่ยนฐานสักครู่ครับ ถอดฐานจากแครอทมาใส่โอเคตัวนี้เซตความไวไม่ได้มีแต่เปิดความไวระดับเดียวคือสูงสุด โอเคจูนเสร็จละลองดูเดี๋ยวผมขออนุญาต หัวดำออก เริ่มจากเหรียญสองบาทนะครับ ประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ เหรียญสิบบาท ก็ ประมาณ เจ็ดจุดห้า เหมือนกัน แล้วก็เม็ดในลูกเล็ก ก็ประมาณสี่เซนนะครับ แล้วก็เม็ดในลูกใหญ่ ประมาณ ห้าจุดห้า เซนครับโอ้โห เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ อ่าทีนี้เราก็มาดูผลกันนะครับ ตัวแรกก็คือ Garrett Carrot เราก็จะเห็นความลึกเหรียญสองบาทที่เจ็ดเซนเหรียญสิบบาทที่ เจ็ดจุดห้า อ่าเม็ดในลูกเล็กสามเซนแล้วก็ลูกใหญ่ สี่จุดห้า เซนส่วน X Pointer ของ Deteknix นั้นก็อยู่ที่เหรียญสองบาทอยู่ที่ หกจุดห้า เซน สิบ บาทอยู่ที่เจ็ดเซน ลูกเล็กอยู่ที่ สามจุดห้า ลูกใหญ่อยู่ที่ห้า จี พี เอ่อ เหรียญสองบาทที่ เจ็ดจุดห้า เหรียญสิบบาทที่ เจ็ดจุดห้า ลูกเล็กอยู่ที่สี่ลูกใหญ่อยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับก็ถือว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็น pointer ที่คุณสมบัติใช้ได้แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องรายตัวบ้างตัวเนี้ย จี พี ตัวเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมพูดก่อนว่าเป็นงานจีนเนาะตัวนี้แต่ตัวเนี้ย copy มาดีงานผลิตค่อนข้าง ถือว่าใช้ได้ภายในโอเคการทำสวิตช์ดีมากการทำวงจรภายในค่อนข้างดีหรือแล้ววันนี้ลองทดลองเอาลงน้ำแล้วปรากฏว่า ต้องทำจูนบ่อยต้องทำ ground balance บ่อยพอสมควรครับ แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ดีไหมก็ โอเคครับใช้ได้เจอของอยู่เหมือนกันน้ำหนักเบาแล้วเวลาลงน้ำก็ลอยอ่าส่วนตัวที่สองตัวนี้เวลาเอาลงน้ำตัวนี้ก็ลอยนะครับข้อดีคือโอ้ใช้งานได้ดีมากเลยในน้ำไม่รวนมันเป็น pulse induction เลยไม่ค่อยมีผลต่อแร่สักเท่าไหร่อ่าแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับตัวนี้เวลาจมนะเวลาปล่อยลงน้ำแล้วก็ลอยเหมือนกันนะครับส่วนตัว แครอทของเรานี่หนักกว่าเพื่อนเลยพอลงน้ำนี่จมปุ๊บเลยนะครับหายทันทีใครทำหลุดมือลงน้ำโดยไม่มีสายนี่ก็เรียบร้อยนะครับเพราะมันกันน้ำสามเมตรใครลงน้ำลึกถึง เรียบร้อยไม่ได้คืนแน่นอนแต่ว่าใช้งานในน้ำได้ดีจูนได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ถือว่าผมชอบมากเลยเวลาใช้งานในน้ำ ให้ความรู้สึกสั่นสะเทือนที่แรงแล้วก็แม่นยำกว่าตัวอื่นๆมาก ในเรื่องของราคา ผู้นำมาเลยก็ตัวนี้ครับแครอทตัวนี้ ตัวที่สอง ก็เป็น Xpointer ครับส่วนตัวที่สามก็เป็น จี พี ของจีนอ่าราคาจะถูกที่สุด ส่วนในเรื่องคันของการกำจัด สายแร่ ตัว ทั้ง pointer ทั้งสามตัวเนี่ยฮะ ผมว่า มันมีปัญหากับแร่พอสมควรเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ไอ้ไอ้ชิ้นแร่ที่ผมได้มาตัวนี้ก่อนมันไม่ใช่โลหะนะครับเป็นหินแต่เดี๋ยวลองดูตัว pulse induction ที่คุยว่าไม่มีปัญหากับแร่เพราะปกติเราก็จะรู้กันอยู่แล้วครับว่า pulse induction เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ค่อยมีปัญหากับทรายดำกับทรายดำกับเกลือแต่พอมาดูสายแร่ปุ๊บ เห็นไหมครับร้องทันทีและการทำ quick tune ในคู่มือบอกว่ากดปุ๊บ มันกลายเป็นปิดนะผมลองเปิดเครื่องใหม่แบบจี้ ทำเหมือน จี พี อ่าหายหายเหมือนกันอ่าใช้ได้ครับ quick tune ไปหาย เดี๋ยวลองมาดู ตัวนี้ครับ ปึ๊บเปิดเครื่อง ลงเข้าไปโอ้โหร้องเหมือนกันไม่เหลือเดี๋ยวลองทำ quick tune ดูนะครับก็คือปิดจี้แล้วเปิดใหม่ โอเค หายนะครับหายเหมือนกันโลหะก็ยังเจอเหมือนปกติ เดี๋ยวลองมาดูเดี๋ยวผมขอสับฐานแป๊บนะครับเดี๋ยวลองมาดูแครอท อ่า แครอทมาแล้วครับ ทีนี้มาดูแครอทกันเปิดเครื่อง แครอทก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้การ quick tune ของแครอทเนี่ยไม่เหมือนใครคือกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งเบาๆจุดปึ๊บปึ๊บอ๋อแร่แล้วกดชึบหายนะครับแต่ตัวเนี้ยพอเลื่อนเข้ามาด้านใน โดนอ่า quick tune ใหม่ไม่เป็นไรปึ๊บ เอออ่าอ่าอ่ามีบ้างเล็กน้อยปึ๊บปึ๊บอาจจะใช้งานได้ ก็ quick tune อ่า quick tune ก็ตัวเนี้ยจูนแต่ไม่ค่อยลงนะครับ วิธีแก้ปัญหาตัวนี้ก็คืออปรับความไวภาครับให้ลดลงเหลือสัก สองสาม แต่ทุกตัวเนี่ยผลที่ออกมาเหมือนกันที่ผมเจอเหมือนกันเลยก็คือเวลาจูนกับ ground เวลาเจอ ground balance เวลาเจอแร่หรืออะไรแรงๆเนี่ย เวลาเราทำการ balance แล้วอ่ะ ความลึกลดความลึกหายไปสักเซนถึงสองเซนครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจเวลาใช้งานเวลาทำ ground balance แล้วมันจะหายไป อ่ะนี่ก็เป็นรีวิวนะครับ ใครมีข้อสงสัยอย่างไรก็โพสต์คอมเมนต์กันมาได้ยินดีตอบทุกคำถามขอบคุณครับ